สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ NotebookSPEC TV มีทิปดีๆมาฝากกันนะครับ การลง Windows จากแฟลชไดรฟ์ผ่าน Windows 7 USB DVD Download Tool นั่นเอง ซึ่งจะเป็นการสร้างตัวระบบในการลง Windows 7 ด้วยแฟลชไดรฟ์กันนะครับ ซึ่งใช้โปรแกรมสำเร็จรูปจากทาง Microsoft เอง อย่างแรกก็ต้องหาแฟลชไดรฟ์ขนาด4 GB เป็นอย่างต่ำครับ ซึ่งทางทีมงานแนะนำให้ทำการเก็บข้อมูลทั้งหมดที่มีแยกออกมาก่อนนะเพราะว่าจะต้อง format แฟลชไดรฟ์ใหม่ อย่างที่ 2 ก็คือแผ่นติดตั้ง Microsoft Windows 7 ครับ ซึ่งต้องมาแปลงเป็นไฟล์ .iso ก่อนนะครับ และอย่างที่ 3 ขาดไม่ได้ครับ ก็คือโปรแกรม Windows 7 USB DVD Download Tool สามารถดาวน์โหลดได้ทั่วไปเลยนะครับ ส่วนสำหรับคนที่ยังใช้ Microsoft Windows XP อยู่จะต้องลง Microsoft Net Framework 2.0 ก่อนด้วยนะครับ ถึงจะทำการติดตั้งได้ ขั้นแรกก็ต้อง format flash drive ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ติดตั้งโปรแกรมตามขั้นตอนครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรมจะทำการถามตำแหน่งไฟล์ .iso ของแผ่น Microsoft Windows 7 เสร็จแล้วก็กดปุ่ม next นะฮะ โดยหน้านี้จะถามว่าต้องการให้โปรแกรมเขียนไฟล์ไปที่ไหนนะครับ ให้เราเลือกที่ USB device โปรแกรมจะทำการแสดงรายชื่อไดรฟ์ที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ ให้เราเลือกไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรา แล้วก็กด next อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวนี้โปรแกรมจะเริ่มทำการคัดลอกไฟล์นะครับ ซึ่งก็ต้องรอสักพักหนึ่งครับในขั้นตอนนี้ หลังจากที่โปรแกรมทำการคัดลอกไฟล์เสร็จแล้วครับ ให้เข้าไปดูในแฟลชไดรฟ์ของเราก็จะเห็นไฟล์ติดตั้งอยู่ในไดรฟ์เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็สามารถเอาไปใช้กับโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ ในการลง Windows 7 และนี่ก็คือทิปดีๆครับจาก NotebookSPEC TV นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ